สวัสดีครับ ชาวหมีชาแนลทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวเวียดนามต่อนะครับ หลังจากที่เราก็ไปบานาน่าฮิลมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อประเพณีของเขานะครับ ในสมัยก่อนที่เขาใช้เรืออันนี้ ใช้ในการหนีหลบภัยสงครามนะครับ ปัจจุบันก็นำมาเป็น เอ่อการท่องเที่ยวนะครับของประเทศเวียดนามไปนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ อันนี้สำหรับสำหรับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ เขาก็จะ ใช้หมวก อันอันนี้เขาจะให้นะครับ จะมีให้ในการลงเรือ แม่น้ำที่เราจะเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะไม่ลึกนะครับ เขาบอกว่ามีความปลอดภัยนะครับ ก็คือสามารถยืนได้นะครับ ไม่ลึกนะครับ แต่อันนี้จะใช้เป็นลักษณะว่าพายพานักนักท่องเที่ยวเนี่ยไปไปเที่ยวชม บริเวณรอบๆต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนไทยนะครับที่เราโบกไม้โบกมือกันนะครับ เป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะครับ คนไทยหลบมา เที่ยวเวียดนามนี่ก็เยอะนะครับ ก็คนนิสัยของคนเวียดนามก็น่ารักดีนะครับ อากาศของประเทศเวียดนามดีมากๆเลยครับ ที่เราไปนี่ก็อากาศสดใสนะครับ ไม่เจอฝนเลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าหลังจากที่เราลงมาจากบานาน่าฮิลนะครับ ฝนก็จะตก เทลงมานะครับ อันนี้ผมก็จะฉายว่าวิธีการพายเรือของเขาพายยังไง ก็คือพายมาจากด้านด้านหน้านะครับ พวกเราก็สนุกกันมากนะครับ เหมือนกับเอ่อท่องป่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ เที่ยวชมธรรมชาติ ฝุ่นไม่มีเลยนะครับ ประเทศเวียดนามอากาศสดใสมากครับ ไม่มีฝุ่นเลยครับ จะสังเกตได้ว่า ภาพของเราที่ถ่ายมาค่อนข้างคมชัดมากๆเลยครับ ทุกคนก็สนุกสนานกับบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะมีการเปิดเพลงไทยนะครับ เนื่องจากเรากลัว ทางลิขสิทธิ์นะครับ เราเลยไม่กล้าเปิดเสียงให้ท่านผู้ชมฟังครับ ก็จะเป็นเพลงของคนไทยทั้งหมด ในการเต้นๆนะครับ เต้นไปรำไปแล้วก็พายเรือโชว์นะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวสามารถให้ทิปได้นะครับ ก็จะพายโชว์แล้วก็เต้นไปนะครับ สนุกสนานกันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะพายในลักษณะว่าโชว์นะครับ ภาพพิสดารนิดนึงนะครับ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกันใหญ่เลยนะครับอันนี้ การแสดงก็ นานพอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เขาก็จะพาเราไป อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งพายต่อนะครับ ไประยะค่อนข้างก็ ไกลพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดให้คนไทยไปอยู่ในเรือนั้นคงไม่ไหวนะครับ น่าจะเวียนหัวพอสมควรเลยนะครับ โอ้พักหนึ่งก็ ก็ทุกคนก็ตบมือนะครับ เตรียมตัวย้ายไปอีกที่หนึ่งครับ อ่า อันนี้ทางทัวร์เราก็มี ทางทริปของเราก็มี ทิปให้นะครับ ในการแสดงนะครับ ครับ ก็ทำการเตรียมตัวย้ายไปอีกที่หนึ่งครับ อันนี้ก็จะมีการ เอ่อ แสดงร้องเพลงนะครับ ให้ท่าน ผู้มาเยือนได้ฟังกันนะครับ ร้องเพลงไทยเก่งมากครับ แต่นี้เรากลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์เราเลยไม่กล้าที่จะนำเสียงเข้านะครับ เดี๋ยวจะโดน ในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ถ้าเอาเพลงไทยไปร้องนะครับ อันนี้ก็ทำการ เอ่อ ย้ายไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่เราจะไปขึ้นบกนะครับ ทุกคนก็กลับไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ในทริปนี้ อันนี้ผมทำการแอบถ่ายนะครับ มาให้ทุกคนได้รู้ว่า เอ่อ มีการถ่ายวิดีโอกันอยู่นะครับ สนุกสนานครับ เดี๋ยวเรา ย้ายไปอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ส่วนใหญ่ เอ่อ YouTube เขาไม่ได้ เอ่อ ลงในรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่โดยบรรยากาศรอบๆแล้วก็เขาจะปลูกต้น เกี่ยวกับ เอ่อ เป็นพืชเกี่ยวกับ เอ่อ ชายเลนนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อากาศดีมากๆเลยครับ ใครสนใจในการลงเรือนะครับ ใครที่ไม่ได้ลงเรือนะครับ เหมือนแบบผมนี่ก็จะถือว่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่า บรรยากาศดีมากๆ อากาศสดชื่นมากๆนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ มา ถ่ายรูปที่ทะเลนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆครับ แล้วก็ทะเลสวยมากๆครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะเลยครับ อันนี้ก็ผมก็จะถ่ายบริเวณรอบๆชายหาดให้ ท่านผู้ฟังได้ ดูกันนะครับ และท่านผู้ชมด้วย หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อครับ เพื่อที่จะไปอีกเมืองหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายลักษณะว่าบ้านเมืองเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ บ้านเมืองเขาก็มีความ เริ่มมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ บ้านเมืองสวยขึ้นครับ ทันสมัยขึ้นนะครับ กำลังสร้างเมืองใหม่แล้วก็สร้างอาคารใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมเห็นก็มีไฟเขียวไฟแดงนะครับ ปกติธรรมดาจะไม่มีนะครับ Vietnam เพิ่งได้เอกราชมาโดยไม่นานนะครับ จักรยานเห็นน้อยลงนะครับ จะเห็นเป็นจักรยานยนต์มากขึ้นนะครับ ก็จะพอติดไฟแดงก็จะมีคนมาขายของนะครับ ขายพวกผัก เดินขายนะครับทั่วเลย อพอไฟเขียวแล้วครับ ทุกคนก็จะไปแล้วครับ ลุงแกก็ กลับเข้าไปข้างทางนะครับ ทุกคนก็มีเหมือนกับมีการตื่นตัวนะครับ คนประเทศ Vietnam ข้างทางนี้ในระหว่างที่เอ่อเราถ่ายไปก็เหมือนกับว่ามีร้านค้า คล้ายๆเหมือนกับประเทศไทยบ้านเราเลยนะครับ อารยธรรมเข้ามามากขึ้นนะครับ เหมือนกับเขาเป็นเมืองเปิด อันนี้ก็จะเป็นเมืองที่เขากำลังพัฒนาในการสร้างใหม่นะครับ กำลังจะสร้างเกี่ยวกับอาคารโรงแรมแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับ เหมือนกับ กำลังพัฒนาเมืองโดยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้ Vietnam อันนี้น่าจะเป็นโรงงานนะครับ เป็นโรงงานด้วย โรงแรมด้วย คอนโดด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆชายหาดเลยครับ นี่ก็จะเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นพวกธนาคารนะครับ สร้างขึ้นมา อาคารอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเมืองเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เขากำลังจะพัฒนาขึ้น น่าจะเป็นเกี่ยวกับโรงแรมนะครับ อันนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้กับติดชายหาดทั้งหมดเลยนะครับ สวยครับ ทะเลค่อนข้างสวยมาก ไม่มีฝุ่นเลยครับ เป็นเมืองที่น่าเดินมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฝุ่นไม่มีเลย อันนี้จะมีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ ภูเขาและต้นไม้เยอะมากเลยครับ ต้นไม้เขาจะไม่ค่อยตัดนะครับที่นี่ ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นเขาจะไม่ตัดเลยนะครับ เขาจะวางไว้อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วเป็นประเทศที่รักษาสิ่งแวดล้อมมากๆเลย นี่ครับผมจะถ่ายให้ถึงทะเลของเขานี่ใสมากเลยครับ ไม่ดำเลยครับทะเล ทะเลของประเทศ Vietnam นี่จะไม่ดำเลยนะครับ ขาวสะอาดไม่มีขยะครับ ถือว่าเป็นทะเลที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยครับ คลิปนี้เราก็ถ่ายให้ดูเกี่ยวอาคารของเขานะครับ สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด แม้กระทั่งโบสถ์หรือว่าบ้านวัดต่างๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทางมี Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับสำหรับช่องเราต่อไปนะครับ จะได้มีเหตุการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สถานที่ใหม่ๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้ผมก็เสนอเกี่ยวกับแล้วก็จะเราก็จะไปอีกที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นรถที่มีท่านพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาประท้วงเพื่อขอเอกราชของประเทศ Vietnam นะครับ เขาบอกว่าร่างของท่านได้ถูกเผาไปนะครับ แต่ว่าหัวใจของท่านไม่ไหม้นะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ กับคำบรรยาย ส่วนรายละเอียดนั้นท่านผู้ชมสามารถหาดูในทาง YouTube ช่องอื่นนะครับ ก็อาจจะมีในเนื้อหาทางด้านละเอียดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวช่องเราจะดูกลายเป็นเศร้าไปนะครับ อันนี้ผมก็บรรยายในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาหลักๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ